ที่จะไปดูกิจกรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะ มาดูเรื่องของการตรวจสอบสต็อกข้าวกันก่อน ตอนนี้หลายหน่วยงานเนี่ยเขากระจายกันไปลงในแต่ละพื้นที่เพื่อให้การตรวจสอบทั้งหมดให้ทันภายในเดือนนี้นะคะ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองลงพื้นที่ไปตรวจสอบคุณภาพข้าวในหลายจังหวัด อย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ไปตรวจแล้วปรากฏว่าพบข้าวเสียหายทั้งโกดัง ซึ่งนางอรวรรณขุนทรัพย์ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานคณะทำงานค่ะเดินทางไปตรวจสอบปริมาณคุณภาพข้าวชุดที่ 99 ลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบคลังสินค้านายยิ่งยศลอยชูศักดิ์ค่ะที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นโกดังเก็บข้าวนาปรางปี 2552 พบว่าข้าวในโกดังค่ะจำนวนถึง 14,235 กระสอบ เสียหายทั้งหมด พอสอบถามเข้าไปค่ะ เขาบอกว่าโกดังแห่งนี้เคยถูกน้ำท่วมเมื่อปี 2553 ประกอบกับหลังคารั่วซึมทำให้ข้าวเสียหายทั้งหมด สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยแหละค่ะ จากการเดินทางเข้าตรวจสอบคลังสินค้านะคะนายโกศลตระกูลเมธี ซึ่งอยู่ในตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคลังสินค้าที่เก็บข้าวนาปรางในปี 2552 พบกองข้าวเน่าเปื่อย ส่งกลิ่นเหม็นอบอวน สอบถามค่ะก็เหตุผลเหมือนกันก็คือ ถูกน้ำท่วมเมื่อปี 2553 และต่อเนื่องมาทุกปีทำให้ข้าวที่เก็บเอาไว้เสียหายในลักษณะแบบนี้ ขึ้นไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคณะกรรมการชุดตรวจนะคะ ตรวจพบข้าวสารหลายชนิดค่ะ ซึ่งเป็นชนิดปลายข้าวหอมชนิด A1 เลิศที่เก็บอยู่ในคลังสินค้านำเข้าตั้งอยู่ที่ตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นข้าวที่ต้องส่งออกตามสัญญาการซื้อขายที่บริษัทเอกชน ประมูลข้าวเสื่อมสภาพไม่ผ่านเกณฑ์ ส่งออก 3,000 กระสอบ และคาดว่าโกดังแห่งนี้นะคะมีข้าวเสื่อมสภาพไม่ต่ำกว่า 10,000 กระสอบจากบัญชีที่ระบุมีจำนวน 41,000 กระสอบ ส่วนที่จังหวัดอ่างทองค่ะคณะชุดตรวจลงพื้นที่โกดังข้าวชัยภูมิทรัพย์นะคะซึ่งอยู่ในอำเภอชัยโย พบว่าโกดังที่ 5 ไม่มีการล็อกกุญแจทั้ง 4 ชุด ทางคณะกรรมการจึงสั่งระงับการขนย้าย และเตรียมนำกำลังกลับเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง เนื่องจากว่าข้าวสารยังไม่ได้บรรจุกระสอบทำให้การตรวจสอบนั้นทำได้ยาก ส่วนการตรวจสอบข้อเท็จจริงในโกดังที่ 1 ค่ะก็พบว่าข้าวนั้นเน่าเสียถึง 537 กระสอบ น้ำหนักกว่า 50 ตัน เขาบอกว่าเกิดจากถูกน้ำฝนนะคะ ลงมาโดนจำนวนข้าวในลักษณะนี้ ขณะที่อยู่ระหว่างการเรียกความเสียหายจากบริษัทประกันภัยด้วย ขณะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคณะทำงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ตำบลสนับทึบอำเภอวังน้อยตรวจสอบโกดังข้าว 3 จุด พบว่าโกดังเพชรรุ่งเรืองมีผังการเก็บข้าวที่ไม่ตรงกับบัญชี และข้อมูลการรมยาไม่เป็นปัจจุบัน ซึ่งคณะกรรมการก็สั่งการตรวจสอบโดยเร่งด่วนด้วย